สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า นะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาทำถนนนะครับผมตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับผมที่ขอมานะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ นี่ครับผมอ่าก็จะมีน้องๆขอมานะครับซึ่งหน้างานของเรานะครับผมก็จะอยู่ตรงไร่สองร้อยสิบสามก็ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะก็ตรงมันกระพริบตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปปูยางมะตอยให้ลูกค้ากันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่หน้างานก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกนะฮะ ไปครับผมพร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บนึงนะพี่ผมจัดรถบดก่อนรถบดไหล
Let's go ครับผม Let's go นะฮะน้องเกมเขาจะเอายางมะตอยมาให้เรานะครับผมอ่าแล้วก็รถบดนะครับ หางโรเบตสีชมพูหวานแหววนะครับผมโอ้โห
พี่ไม้จัดให้ครับผมให้
เมื่อกี้พี่ก็เอากระจกรถเกมแล้ว
เฮ้ยของผมกระจกทำมาจากไทเทเนียมพี่แข็งแรง
โอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนนะครับผม ไปฮะ
ภัยบัตรครับภัยพิบัติ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมประตูเรามันเปิดได้แค่นี้วะ
ภัยพิบัติครับ
เนี่ย
ติดแน่
ไม่ติดมันอ้าไม่สุดว่ะอะไรเนี่ยโอ้ย
ติดแน่
แย่มาก โอเคไปครับผมพร้อมนนฮะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผมหน้างานของเรานะครับอยู่ไม่ไกลนะฮะ
โอ้ยแล้วผม
มันจะมีทางเลี้ยวขวานะครับผมอยู่ด้านหน้านะก็แบบต้องค่อยๆเลี้ยวนะครับผมเพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับผมเมืองนี้ก็ยังไม่ค่อยเจริญนะฮะไปครับผมเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาใช่ไหม
แมนแมนแมน
เบรกไว้อยู่เบรกไว้อยู่เบรกไว้อยู่
ขวาผมเลี้ยวขวานะฮะ
ไปโอ้โห เรานี่ขนหนักมากเลยนะทุกคนนะไหนจะยังมาตอยไหนจะรถบดนะครับผมเหล็กทั้งคันนะทุกคนนะรถบด
ระวังรถด้วยนะครับผม
นะครับ อย่าเพิ่งมานะครับพี่
แล้วเราจะ
ผมไปก่อน
จอดรถตรงไหนดีวะเนี่ย
แล้วมาโซนผมได้ไงนี่ฮะผมก็ออกมาบอกแล้วเนี่ย
พี่เกมเดี๋ยวเราลงไปเปิดประตูก่อนเดี๋ยวเราเอารถไปจอดไว้ด้านในนะครับผม อ่ะเปิดประตู
เราทำตรงไหนพี่ฝั่งไหน
เนี่ยเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ย
เดี๋ยวเรารอพี่ไม้เข้าก่อนนะทุกคนนะ
เดี๋ยวขออนุญาตตีวงก่อนนะครับผมเพราะว่าทางเข้านี้แคบมากนะฮะ บนหรือเปล่า
ผมเบรก ผมเบรกรถชาวบ้านไว้ให้ละ
อ่าฝีมือสักอย่างนะครับผม
ขับซ้ายด้วยโคตรตึง
<laughs> จอดคนเดียว อ๋อมาแล้วโอ้ยเข้าป่าไปเลยว่ะดูดิ
นี่ เฮ้ย ผมไปตั้งลำรอนะพี่
โอเคครับผมได้เลยนะฮะ
อย่าผลักเรานะทุกคน
เดี๋ยวรถบดเราจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทีหลังนะฮะ
ถ้าเสียงเกมเบาไปต้องขออภัยด้วยนะครับผม
เอ่อเริ่มจากตรงไหนดี
ข้างในมาข้างนอกพี่ ในมานอกเอาพี่ครับผม
มันเหมือนกันนั่นแหละพี่ว่านะเอาตรงนี้ไปดีกว่า
เนี่ยพี่จะเอาตรงนี้ไปเหรอพี่
มันก็คือคือกันอะไร
มันก็คือการดาราอีกแล้วนะพี่นะ
<laughs> มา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 พี่น้อยเกมนี่มากเรื่องมา จัดไปครับผม มาครับ
แป๊บนะพี่เดี๋ยวผมกำลังถอยไป
เดี๋ยวเราจะเอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับผม ซ้ายก่อนเดี๋ยวเกมเทไว้นะเกมเทไว้เลย โอ้ย
อ่าเสร็จแล้ว
โอเค เกมเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปรอตรงหัวโค้งเลย
โอเคครับผม
อ่านี่ เป็นไงเป็นไง
ทำทั้งสองทำทำไม่ทั่วเลยป่ะพี่หรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่จะพาเทไปเทกลับประมาณนี้ ไปเกมเดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไป
รอครับผมตอนนี้เราก็ต้องรอนะทุกคนนะ
โอ้โหดูดิ
รอให้ยางมาตอยหมดนะครับผม
ใครสนใจปูยางมะตอยก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับผมบริการทุกระดับนะครับแต่ว่าไม่ประทับใจแค่นั้นเองนะฮะ
ช่างไม้จัดให้นะทุกคนนะ
แมนแมนแมน
มาแล้วของเขาจะหมดแล้วทุกคน
โอเคมาเดี๋ยวเกมถอยมาเทเลย
พี่หยุด พี่หยุดเครื่องทำพี่หยุดเครื่องยังพี่
ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่รู้แก้วมันแล้ว
เออเฮ้ย
บอกเลยว่าจะไม่มีพลาดเดี๋ยวเกมเดินหน้าไปรอเลยเพิ่มๆไปกลับรถรอก็ได้นะพี่ว่านะ
โอเคครับพี่
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวผมรอประมาณตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่จะเริ่มแล้ว
เริ่มเลยพี่เอ้ามีรถหนอผมนึกว่ารถจะเลี้ยวเข้ามาจริงๆกลับโอ้โหกลับรถออกตรงนั้น ตกใจหมดนึกว่าจะเลี้ยวเข้ามาซะละรถควรจะไม่ทันทำงานเลย
เกมเกมกลับรถรอเลยเชื่อพี่ สุดพอดีอ่ะ
ไม่ ไม่สูพี่ไม่ถึงเชื่อผมสิ
ดีสุดเนี่ยเชื่อพี่ดิเสื้อไอเสื้อไอ
เออ เอารถผมติดเอาหน้าผมติดกันชนผมติดโอ้ก็ถนนลอยถนนยกลอยด้วยโอ้
อะไร <laughs> โอ
ถนน้
ตายแล้วพี่นายเกมโอ
ถนน พี่ดูดิพี่ดูรถผมขึ้นดิโอ้โหพี่เป็นเนินเลยโคตรสูงเลย
้ เฮ้ยทำไมทางขี้เหร่แบบนี้วะ สุดหรือเปล่า สุดหรือเปล่าสุดหรือเปล่านะครับผมอือหือสุดพอดีเป็นไงบอกแล้ว
อ่า พี่ดูดิ พี่ดูพี่ดูทางสิโอ้โห
<laughs>
ผมไม่เห็นยางมาตอยพี่
ไอ้ทาง อ๋อนี่ไงทางเขาปูยางมะตอยสูงเกินไป
นะพี่
เนี่ยเกมดูพี่ดิพี่นี่วิศวะการโยธาเนี่ยเห็นป่ะ โอ้
วิศวกะใช่ป่ะพี่
วิศวกะเลยครับผมมามา เทเลยเทเลยเทเลย
ช่างไม้ช่างไม้กะโยธานะทุกคนนะ
แมนแมนแมนซุปเปอร์กะเลยครับผมเทไปเลยครับ
แป๊บนึงนะพี่
เทมาสมัยเทมาสมัยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ลืม stop เครื่องไว้ว่ะอะไรวะ
เอ้ยเกือบแล้ว
เดินหน้าไปเลยครับ
เดินแล้วพี่มาเลย
เดินหน้าไปเลยครับพี่น้อยเกม จัดไปครับผม
ดูโซ่หล่อๆเลยนะผมกดยางมาตอยนะทุกคนนะ
อ่า
โอ้ยอยู่เขา ปูมาอย่างซิ่งเลยทุกคนรถพี่ไม้อะ
สิ่งตรงไหน
เออ
<laughs> สิ่งตรงไหน
ยางมาตอยซิ่งครับผม
ฮะ
เสียไม้จัดให้นะผม
สิ่งตรงไหนพี่นะเกมสิ่งตรงไหน
มาแล้วมาแล้วยางมาตอยมาแล้ว
ประมาณสามรอบนะครับผมแล้วก็เก็บงานอีกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็บทนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเค
โอ้
เทมาเลยครับ
สักครู่นะครับผม
โอเคครับผม
เอาผมกดไอไม่ได้แป๊บนึงนะพี่ผมตั้งรับก่อน
แล้วมันจะพอหรือเปล่าเนี่ยยางมะตอยเนี่ย
อ๋อพี่
พอไหม
อ๋อครับผม
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมไม่ได้ดูอะแต่เยอะอยู่อะเพราะว่ามันกดทีละนิดหน่อย
อ๋อโอเคครับผมโอเค ได้เลย อ่าไปเกมเดินหน้าไปก่อนเดี๋ยวพี่จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวนะสามสองหนึ่ง
มาเลยพี่มาเลย
โอเคไปแล้วครับ ประมาณสามรอบแล้วก็รอบที่สี่นี่คือเก็บงานนะครับผมตามขอบขอบอะไรประมาณนี้ไปเก็บเดินหน้าไปเลย ไปครับผม อ่ามีแตรด้วยนะฮะ ตรงนี้มันจะกว้างนิดนึงเนาะเกมดูดิ
ได้พี่ ต่อไหมอะพี่เราจับรถรอ
เอ่อพอดีหรือเปล่าวะ พอดีหรือเปล่าพอดีหรือเปล่า เหลือนิดเดียว
ไม่น่าจะถึง ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่น่าสุดว่ะไม่น่าสุด อ่ะ
หมดแล้ว
เกมเทมาก่อน
อ๋อ
โอ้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 
บอดชนผม
อ้าวเกม
เขาไม่จอดให้เลยอ่ะโอ้โหรถทำงานอยู่เนี่ย
<laughs> เขาไม่มีน้ำใจไง เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมคุณมีน้ำใจเขาก็ต้องจอดให้เห็นไหมนี่ตบให้เขาหน่อยนะครับผมแปะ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  <laughs>
ไม่ทำอะไรพี่เอ้ย
ไปไปไปกลับรถก่อนหลีกหลีกทางให้เขาก่อนนั่นน่ะ
หลีกแล้วผมหลีกละ ไป อ่าสุดแล้วพี่
ปึ๊บอ่าโอเคกลับรถครับกลับรถ เดี๋ยวเรา
เรากลับไปนำก่อนนะพี่
เดี๋ยวเราเอารถบดบดตามเนาะ ไปเกมเหยียบไปเลย
ว่าน่าจะพอแล้วพี่
ไปนะ
พอแล้ว มันน่าจะพอแล้วแหละ
ใช่เหรอไปอีกเนี่ยพี่ว่าจะไปอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
รอบหนึ่งเหรอพี่
ใช่
ไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขับต่อสิครับรออะไรล่ะทีนี้
นี่ไงฝั่งนี้มันยังไม่เทเลยเนี่ยโอ้โหเราต้องแบบทำดีๆหน่อยลูกค้าจะได้จ้างเราอีกเดี๋ยวเราไม่มีงานนะเนี่ยไม่ได้ทำคลิปให้น้องๆดูอีกนะเนี่ย
อืม
<laughs>
ไม่เลือกงานไม่ยากจนอีกละ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะพาน้องเก็บไปเก็บขวดไปขายแล้วครับผมเก็บของเก่าขายนะฮะอาชีพใหม่
ใช่พี่ไม้ พี่ไม้จะทำอาชีพนะทุกคนนะ
เอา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 ทำไมเกมไปวิ่งอยู่หลังกระบะนั่นนะ
เอาชนอะไรเหรอ ฮะมันมีรถอยู่ตรงนี้เหรอพี่
<laughs> นั่นน่ะ
ผมไม่เห็นนะ
ดูดิ อ่าเก็บตามขอบนะเอ้าหมดหมดนานแล้วนี่หว่า
ผมผมไม่เห็นสลับอะ ฮะหมดตั้งแต่ตรงไหนอะพี่
<laughs> หมด เนี่ยมันหมดตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ยพี่ก็ลืมดูพี่ก็ขับเฉย แล้วอะไรดิ
หยุดทำงานยังพี่หยุดเครื่องยัง
<laughs> อ่าพี่ว่าน่าจะหยุดแล้วนะ อ่าอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
อ่าผมเทละ
มาครับผมได้ยัง
ได้แล้วพี่ผมเทให้แล้ว
โอเคครับโอ้แล้วทำไมพี่น้อยเกมเขาวิ่งอยู่กับพี่ตรงนี้วะเนี่ยสงสัยน่าจะปิงนะครับผม
ผมมาขยับมาข้างหน้าพี่แล้ว โอ้โห
<laughs> นี่ไงมันวิ่งอยู่ด้านหลังพี่เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งลอยอยู่บนอากาศด้วยนะโคตรเอา
อ๋อตัวตัวคนเหรอพี่
ใช่ใช่น่าหาไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เท
สุดไหมพี่
อ่าฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งก็เสร็จละเกมพอดีแหละหมดรถนั่นน่ะ เจอพี่พี่เรียนจบวิศวะมา
มาสุดไหมพี่ไม่สุดหมดแล้วยางมาตอยหมดแล้วพี่
สี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้ยพอดีเลยว่ะตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผม อ่ะไหนดูสิ
ฝั่งไหนต่อพี่
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้รู้สึกว่ามันยังจะห่างๆอยู่บางๆอยู่ เอามาเดี๋ยวพี่กลับรถ
โอเคครับผม
หมดไหมหมดไหมพี่ว่าหมดพอดีนะ
หมดพอดีพี่ผมว่าน่าจะหมดเลย
โอเคครับได้เลย
หมดเกลี้ยงเลยด้วย
จัดไปฮะจัดไปโอ้โหวิศวกะมาเองสักอย่างนะครับผมกลัวอะไร ตามมาเลยครับ
ทุกเลยยังพี่มา
อ่านั่นแหละ
มาครับผม
สวยงามพระรามแปดนะครับผม ไปฮะ ติดต่อกันยาว
ประมาณ ประมาณตรงหัวโค้งนี่ก็น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน
ๆหมดไหมหมดไหม น่าจะน่าจะพอดีนะ
ไม่พี่จากตัวรถแต่พี่จากตัวรถพี่
อ๋อ
ถึงประมาณผมก็หมดแล้ว
ได้เลยได้เลย
หรือว่าหรือว่าผมต้องขยับไปอีก
ใครที่ชอบคลิปคำถนนนี่ก็แบบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมแหม
นิดนึงอีกนิด ใช่ครับผมกดเยอะๆเลย
น้องๆขอมาสักทีเนาะก็ต้องจัดให้นะครับผมใครอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเคหมดละทุกคน
ปึ๊บมาครับผม อีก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 โอเค ดำโรดครับผมดำโรดนะฮะ
เอ้ ย
ได้บอได้บอ
เสร็จแล้วพี่ไหลไหลออกผมขยับมานะ
โอ้ โอเคครับได้เลย โอ้แกไปปีนอะไรนะ
เออ ว่าจะปีนขึ้นสักหน่อยแบบว่ารถพงรถพังอะไรแบบนี้พี่จัดชงจัด้ฉากอะไรแบบนี้
โอ ยอย่าอย่าอย่าตายละพี่น้อยเกมนี้ ทางอ้ายหลีกทางอ้าย
นี่จัดฉากหน่อยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวคว่ำคอยดู <laughs> สักพักนี่หงายท้องคอยดู
ไงก็ ไม่หงายพี่โอ้โหรถผมระดับคนขับระดับหกประการพี่
<laughs> เฮ้ยจะสุดหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยสุดพอดีนะพี่ว่านะสุดพอดีนะครับ เอวิศวกะ
เอาท้องรถติดแล้วพี่
วิศวกะมาเองนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีพลาดนะครับมาอีกอีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ในรถเดี๋ยวเราเทให้หมดนะครับ ให้ลูกค้าคุ้มหน่อยแล้วพี่ในเกมเขาทำอะไรนั่นอะ พี่ในเกม
เอารถจะเอารถไปซ่อมพี่
อีพี่ในเกมนี่สงสัยว่างจัดเลยอะ ตายละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
เอาหมดแล้วเหรอเกม
ยังพี่ดำยังในดำยังไม่หมดเลยพี่
อ๋อโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่อีกนิดเดียวอะพี่
พี่เอารถอันนี้มาจอดไว้ก่อน อ่าจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถบดนี้นะครับผมไปเก็บงานนะครับตรงที่มันไม่เสมอนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปบดตามนะทุกคนนะ นี่มันต้องกดตัวอะไรบ้างนี่ เฮ้ยไม่มีมันไม่มีให้กดนะ
ไม่มีใช่พี่ไม่มีก็น่าจะขับเฉยๆเลย
อ่า นี่เห็นปะ กดไปเลยครับผม
ใช้งานไม่ได้เลยขึ้นไม่ได้เลยขึ้นหารถเหล็กไม่ได้
เออเออเอออุ้ยโทษทีครับพี่โอ้เมื่อกี้ชนรถ
เขาไม่มีน้ำใจพี่
เออใช่ป่ะ
บอกแล้วว่าคนคนเมืองนี้คนประเทศนี้เขาไม่มีน้ำใจเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ชนไปเถอะทั้งนั้น อ่าบดไปเลยนะฮะโอ้รู้สึกว่าบดไม่ลงเลยว่ะ
ไปครับผม
อะไรวะ ลงปะเนี่ย
ใช่พี่ รถบดน้ำหนักสู้อย่างมาต่อยไม่ได้พี่
เฮ้ยมันลงอยู่นะเนี่ยมันลงอยู่
โอ้ย
ลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่เนี่ยเออ มันเละไปเรื่อยวะ
โอ้ย
บดไปบดมานะครับผม อืมบดยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันจะเละว่ะ โอ้ดูดิ แล้วพี่ภาพไม่พ้นรถเกตว่ะเอาจริงนะ
นี่
พี่นายเกมครับ
ครับผม
พี่นายเกมวาร์ปไปเอารถเกตมาให้ ผมได้ไหมครับ
รถเกรด ได้ได้พี่แป๊บนึงนะพี่
แมนแมน ไหนๆพี่นายเกมก็ว่างแล้วอะ <laughs> ดูดิเขาทำอะไรนั่นอะเหมือนเขาว่างเลยอะ
เฮ้ย เขาเรียกว่าเก็บรถพี่
โอ้พี่นายเกม
ผมไปละแป๊บแป๊บนึงพี่
พี่นายเกมอู้งานนะครับผม อ่ะวับวับวับไปเลยก็ได้เออใช่
เอ้าผมกดแท็บเนี่ย ผมกดแท็บไม่ได้
ได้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 
เอ้าผมกดแท็บไปต่อไม่ได้ผมไปหารถเกรดไม่ได้ เอาบักเลยเอ้า
เฮ้ย ได้ดิมันต้องได้ดิ
แป๊บนะพี่อ่ะผมผมวาร์ปมาละโอเค
มันต้องรถเกตปิดงานนะครับผมเดี๋ยวเรารอรถเกตดีกว่าครับ แล้วบทนี้รู้สึกว่าไม่ได้เรื่องเลยนะฮะไม่เรียบว่ะ อะไรวะเนี่ย
ไม่แหลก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 อะไรไม่รู้อีกแล้วทุกคน โอ้รถเกรดที่วิ่งโคตรไวเลยพี่
ดู ดูพี่เนอร์เกมเขาแบบลุยแปลงผักของชาวบ้านหมดเลยนะครับผมโอ้
บ้าบอพี่ไม่มีไม่มงไม่มีแปลงพงแปลงผักอะไรไม่มีพี่
นี่ นี่ผักกาดเนี่ยโอ้เกมลุยซุปเกลี้ยงเลย
ไม่พี่พี่ตาฝาดพี่มันเป็นมันเป็นอยู่ก่อนแล้วพี่อันนั้นอ่ะ
เปลี่ยนเกมลุยเมื่อกี้นี่เดี๋ยวรอพี่น้อยเกมมาก่อน
A few moments later.
พี่อยู่ตรงไหนอะ
เอาแล้วเป็นมาจากทางไหนนั่นอ่ะโอ้มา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 
รัด รัดทุ่งมาพี่
โอ้ พี่น้อยเกมลัดทุ่งมาเลยนะครับผมไอ้เราก็มองหาอยู่จะมาทางนี้หรือเปล่าวะ ที่ไหนได้นะครับผมลัดทุ่งมานะฮะโอ้โห
ไม่มีทางพี่พี่ก็รู้อยู่ระดับผมแล้วแบบปกติไม่เอาอะพี่
ตายละ โอ้รถก็ไม่ได้ล้างอ่ะดูดิตายละ
เออ
<laughs> โอ้เดี๋ยวเราไปตั้งลำมาจากเอ่อ
เอาเลยพี่
ตรงที่อื่นดีกว่าวะเอาประมาณไหนดีวะ
เอาแค่เกียร์ตรงกองมันหายไปก็พอแล้วพี่เชื่อผม
อ่าใช่นิดเดียวพอนะนิดเดียวพอ
เป็นเมล็ดถั่วแดงปะเนี่ยเออ ถั่วดำปะเนี่ย หรือว่าปุ๋ยวะ
เอ้ยมันมันต้องเอาลงอีกปะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้กวนพังว่ะ
มันจะพังนะพี่ถ้าลงต่ำกว่านี้อะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เกตไปเลยครับผมเกตตรงที่มันไม่เสมอนะฮะพี่ว่าพี่ตั้งสูงเกินไป
เอาลง เอาลงอีกพอแล้วพี่โอ้ยลึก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 เกินลึกเกิน
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อ่านั่นแหละพี่
เฮ้ยเกมพี่ฝากเอารถบดตามหน่อยเกมไหนๆก็ว่างแล้ว
เอาแล้ว
เดี๋ยวพี่
มันเป็นแค่บางส่วนพี่ตอนมันตอนมันลงเนินหรือขึ้นเนินพี่
เอามาไหนไหนไหนเกมก็ว่างแล้วอะ อุ้ยไปหมดแล้วว่ะ
พังหมดแล้วพังแล้วพังพังพัง
ยัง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  กินลึกไปหน่อยครับกินลึกไปหน่อยนะฮะ นะครับผมวิศวกะนะครับผม บอกเลยว่าเราจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะครับผมที่จ้างเรานะฮะ
นะครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่ามันเละแล้ว เออนั่นแหละ สวยๆใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะครับ อืม ถนนอะไรวะเนี่ยโอ้โห เละชิบหายเลย <laughs> โอ้ยอับอายนะครับผมอย่าหาจ้างครับแบบนี้อย่าหาทำ จ้างก็ดีนะผมจะได้มีงาน ดีเอ้ยตอนนี้ทำไมมันไม่มันไม่สนิทวะ
เอ้ปลาล่าพี่กำลัง
เออเนี่ยสนิทละสนิทละสนิทอยู่สนิทอยู่เออนี่แล้วมันมันต้องค่อยๆไป
ไม่มัน
เนี่ย เนี่ยเราเราเก็บแบบไม่ให้มันมีรอยแบบอันนั้นก็พอแล้วเกม ไม่ให้มันมีรอยแตกอะรอยรอยดินอะให้มันดำไปหมดเลยอะ
โอเคครับผม ได้ได้พี่ได้ผมกำลังค่อยๆทำอยู่
ตอนนี้ทำไมไม่ดำวะ อะไรวะเนี่ย อืมยากว่ะ
มันไม่ไปหากันเลยพี่
อะไรนะ
มันไม่ฟิวชั่นกันเลยพี่
ใช่ ทำไงดีวะ เออนี่ไงได้อยู่ได้อยู่นิดหน่อยนิดหน่อย
เนี่ยพี่ ตรงไหนมัน
ต้องค่อยๆไปอ่ะ
ตรงไหนมันเป็นกองอะพี่มันจะได้
แต่ตอนไหนบางก็บางเชียบเลยอ่ะ
นี่ผมเหยียบละเอ้ย
อ่าตอนไหนเหยียบได้ก็เหยียบเลยนะพี่น้อยเกมนะ
นี่
อ่าถอยอ้ายแน่ นี
อ๋อ
่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เกี่ยวเกี่ยวรถผมละไอ้รถผมไปก่อนนะเด้อ
เออ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ก็พอมีฝีมืออยู่
รถ รถบด รถบดมันแรงเกิน
ไม่ชิบหายแล้ว ขึ้นอีกหน่อยครับขึ้นอีกหน่อย อืม การทำถนนแบบนี้มันก็ยากเหมือนกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวดิ
กำลังไล่บทอยู่พี่ตอนนี้
ใช่เอาเอาไอ้ตรงที่มันแบบขาดขาดเกินเกินนั่นน่ะ เก็บให้มันดำปีหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะฮะ
เนี่ย
ให้ลูกค้าคิดว่าเอ้ยคุ้มว่ะจ้างทีมงานนี้อะไรประมาณนี้
แต่เขาว่าไม่คุ้มอ่ะพี่
ก็นั่นแหละครับเจ๊ง
ต่อยต่อยต่อยคนจ้างทิ้งไงพี่
<laughs> จะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า อ่านี่
เอาดิ ไว้กับรถบดเหรอ ไปครับผมเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
ไปเก็บรถบด
ไปได้ไหมอะพี่
ตอนนี้ทำไมมันขาดอ่ะ
ได้ที่มันขาดไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ตรงไหนที่มันเป็นร่องหรือว่าทางที่มันไม่เสมอกันมันขาดเลยพี่
อ่านั่นแหละรอแป๊บรอแป๊บนี่ กำลังเกตอยู่ครับกำลังเกตอยู่
เออ
กำลังใช้สมาธิอยู่ครับผม มันต้องแบบใจเย็นๆนะครับผมทำงานแบบนี้นะฮะ อืมดูดิ ปึ้งโอ้เนี่ยเสมอกับพื้นถนนเลยอ่ะ โอ้แล้วก็ทำดีเหมือนกันนะเฮ้ยโอเคพอยังเกมพอยังเนี่ยเสร็จแล้วพี่ว่านะ
ได้แล้วพี่เหลือเฟือแล้วทางพวกนี้โอ้โหทำอะไรให้ยากเย็นวุ่นวายแล้วพี่เนาะ
เอ อ เอาจอดจอดรถไว้ตรงนี้ดีกว่าเกม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาจอดไว้ตรงนี้เดี๋ยววิ่งกลับไปพี่ว่าพังอีกนะ
บดได้แล้วผมเก็บได้เอ้ย
<laughs> พังกระเป๋าไม่พังนะ
ไปพังพี่ไปพังรถผม
เอ
ตึ้ม
ตรวจงานเปล่าตรวจงานเปล่า
ไม่จำเป็นแล้วพี่เราหนีงานดีกว่าพี่
<laughs> โอเคครับผมก็ไปอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับคลิปทำถนนนะฮะก็ใครอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมกับน้องเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ